ครับหนูไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้เลยครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ เพื่อ เพื่อเพื่อพ่อแม่ที่อยู่ทางไกลครับที่อยู่ทางเชียงใหม่และก็อยู่ทาง ทางฝั่งลาวครับฝั่งลาวก็ไปไม่ได้แม่มาดูไม่ได้หรอกครับ แล้วก็อยู่ทางเยอรมันครับแล้วก็อยู่ทางเมืองกาญแล้วก็อยู่น่านแล้วก็ ที่อยู่ทางกรุงเทพครับและอยู่ทางสมุทรสาครบึงกาฬแล้วก็อะไรเนาะพ่อ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับแล้วก็ที่ ที่อะไรเนาะที่เขานัดว่าจะให้น้อยไปด้วยอะครับ
ไหนราชบุรี
ที่ ราชบุรีครับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ราชบุรีครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่พ่อแม่อย่าว่าน้อยนะครับน้อยนี่ต้องหกโมงแล้วครับน้อยไปกันตั้งแต่เมื่อวานก็ไปครับ วันนี้น้อยขึ้นไปตั้งแต่เช้าพร้อมหลวงปู่หลวงตาไปบิณฑบาตครับน้อยก็ไปกับน้อง น้องกุมารที่อยู่ทางไกลครับแล้วก็เพิ่งลงมาเนี่ยครับน้อยเหนื่อยครับเขาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับเขา ขึ้นลงขึ้นลงกันเต็มเลยครับ แล้วน้อยก็ไม่ค่อยเห็นเลยครับเที่ยวนี้ น้อยไม่เคยได้ไปดูเลยครับน้อยได้แต่ยินว่าเขาจะล็อกเลขล่างเลขล่างอะครับหนูน้อยก็ไม่มั่นใจครับว่าน้อยจะเอาอยู่ไหมครับ แต่ข้างบนน้อยเห็นหางเดียวนะครับเดี๋ยวน้อยจะเขียนให้น้อยเห็นไหมอย่างนี้น้อยก็ เขียนให้อย่างนี้ครับ น้อยบอกว่าน้องกุมารพวกนี้เราไปดูกันใหม่ไหมไปตั้งแต่ตีห้าเลยเพื่อ
ไม่ทันแล้วมัน
เพื่อพวกนั้นเขาจะกลับครับพวกนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ไปดูใหม่ก็ได้ แต่วันนี้โค้งสุด